สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะทำการทดลองจุดบั้งไฟน้อยนะครับ <laughs> บั้งไฟน้อยขอฝนครับผม ทำมา3บั้งครับ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นดีไหม จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ขนาดก็ ประมาณนิ้วหนึ่งหรือเปล่า นิ้วหนึ่งความยาวนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง หางก็เป็นหางด้ามไม้กวาดนะครับ ดึงออกมา3เส้น <laughs> นี่ครับอีก2บั้งครับ เดี๋ยวจะลองจุดดูครับว่าจะขึ้นหรือเปล่า ไม่เคยทำมาก่อนนะครับเนี่ย ครั้งแรกครับ ศึกษามาจากใน YouTube เนี่ยครับ แล้วก็ไปดูงานจริงมาบ้าง ไปซื้อเขามาเล่นบ้างนะครับ ก็เลยอยากลองทำเองดูบ้างไม่รู้จะขึ้นไหม เดี๋ยวลองดูครับ ลุยเลย เอาละครับ ลุ้นกันเลยครับ โอ้โห เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ หายครับผมหาย หายเข้ากีบเมฆเลยครับ <laughs> ขึ้นอย่างสวยงามครับบั้งแรก สวยงามครับ บั้งที่สอง เดี๋ยวบั้งนี้แล้วกันโอ้ย บั้งที่สอง บั้งไฟเล็ก ท่อน้ำประปาครับ ขนาด4 หุนประมาณนั้น ความยาวก็ประมาณนิ้วหนึ่งครับ ด้ามก็เป็นหางไม้กวาดนะครับ <laughs> มาดูกันครับว่าจะขึ้นไหมลุ้นกันเลย ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย ชวบ ซูมไหมเอ่ยไม่ซูมปึ๊บ เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วไป โอ้โห อย่างสวยครับอย่างสวย หายเขากีเบ้ครับผม <laughs> หายครับหาย คงจะถึงพญาแถนนะครับเนี่ยดูแล้วบ้างนี้ถึงพญาแถนแน่นอนครับ <laughs> ก็สวยงาม สวยงามสวยงามสวยงาม อีกบ้างนึงครับ บ้างสุดท้ายทำมา3บ้างครับ บ้างสุดท้ายบ้างสุดท้ายขนาดเดียวกันครับผม ขึ้นแท่นเลย ปึ๊บ มาลุ้นบ้างนี้ครับจะขึ้นสวยไหม 3 2 1ไป เอาละครับ ไป โอ้โห สวยงาม สวยงามครับ สวยงาม หายครับ หาย เข้ากลีบเมฆไปเลย <laughs> สุดยอด สุดยอด โอเคครับผม วิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ